เปิดเพจมาตั้งนานแล้วนะคะ เราเคยรู้ไหมว่ากลุ่มลูกค้าจริงๆของเราอะค่ะ ที่มาติดตามเรามาเป็นแฟนเพจเราแล้วก็ เป็นกลุ่มคนที่มาสร้างรายได้ให้กับเราจริงๆอะค่ะ คือกลุ่มไหนนะคะโค้ชดาจะสอนให้ทุกคนนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกของเพจนะคะ ไปดูเมนูว่ากลุ่มลูกค้าของคุณจริงๆอะค่ะ เป็นคนอายุเท่าไหร่แล้วมาจากภาคไหนหรือว่ามาจากภูมิภาคไหน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่เพจของตัวเองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทุกคนขอ มุมมองเพจในเวอร์ชั่นของเดสก์ท็อปนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาที่หน้าเพจนะคะ บาร์ซ้ายมือนะคะ ทุกคนจะเจอคำว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ ทุกคนจะเห็นเมนูนะคะ มีหลายๆเมนูในภาพรวมนะคะ ถ้ามีเวลาเข้ามาลองเล่นดูเนาะ วันนี้นะคะโค้ชดาจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะคะ คือเมนู เนี่ยค่ะ ตรงรูปกระต่ายตรงเนี้ยจำนวนการดูเพจค่ะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นข้อมูลที่อยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ มาดูสิว่ามีกลุ่มคนอายุเท่าไหร่ แล้วก็มาจากภูมิภาคไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เลื่อนสไลด์ขึ้นมานิดนึงนะคะ มาดูสิว่าลูกเพจที่มาติดตามเราจริงๆ ที่มาเป็นแฟนเพจของเราจริงๆอ่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ กดเข้ามานะคะ ตามอายุ เห็นไหมอันนี้ในเมื่อดารู้แล้วว่าคอนเทนต์ที่ดาผลิตไปเนี่ย คนกลุ่มไหนที่เขาชอบเข้ามาดูนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่อายุ 18 ถึง 65 บวกเลยนะคะ แต่จะมาโฟกัสตรงนี้ค่ะ เห็นไหม25 ถึง 34 เป็นกลุ่มคนที่ เข้ามาดูเพจดาเยอะที่สุด คราวนี้ตอนยิงแอดรู้ละ จะโฟกัสไปกลุ่มไหนนะคะ ที่2นะคะ ก็คือ 35 ถึง 44 ปี ทุกคนดูแถบไฟนะคะ ทุกคนดูสีตรงนี้นะคะ ถ้าผู้หญิงก็คือจะออกเป็นสีฟ้าเนาะ ผู้ชายเนี่ยสีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะ ถามว่ามีผู้ชายไหมก็มีนะคะคราวนี้มาดูข้อมูลตามประเทศบ้าง แน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นอันดับ1นะคะ โอ้ ยาวเฟื้อยเลยนะคะ คราวนี้ ต่างประเทศก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกีก็มีนะคะ <laughs> มาติดตามเพจอาจจะเป็นคนไทยนะคะ เพจดาก็จะมีคนไทยที่พี่ๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่มาเสพข้อมูลจากเพจดาเนาะ มาดูตามเมืองบ้างนะคะ นี่ค่ะ กรุงเทพมหานครอันดับ1นะคะ สมุทรปราการค่ะ เป็นอันดับ2นะคะ ชลบุรี เชียงราย เชียงใหม่ โอ้ สงขลา เนี่ยค่ะ ลองเข้ามาดูตรงนี้นะคะ อันเนี้ยทุกคนเอามาวิเคราะห์เพื่อที่จะเอามา ทำฐานข้อมูลต่อหรือว่ายิงแอดโฆษณาต่อได้เลยนะ คราวนี้มาดูแล้วมาดูตามอุปกรณ์ ทุกคนคะเห็นไหม คือก็ถามว่าดูจากคอมพิวเตอร์ยังมีไหมก็มีนะ แต่ว่าก็น้อยเห็นปะ มีคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ที่ยาวเฟื้อยเลยนะคะ เยอะๆมากเลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์มือถือเห็นไหมคะ เราจะรู้เลยว่าห่วงตั้งแต่เขาจะแยกวันที่ให้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ไหนถึงวันที่ไหน อันนี้คือเขาดาตั้งไว้ก็ประมาณเป็น 1 สัปดาห์นะคะ คือเราจะรู้เลยว่าช่วงนี้ มีแฟนเพจเราเนี่ยมาจากทิศทางไหนมั่ง แล้วก็ดูภาพรวม ว่างๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูนะคะ มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลย อันเนี้ยเอาจริงๆป่ะ ไม่ค่อยมีใครมาบอกหรอกนะคะ <laughs> เนื่องจากมันเป็นความลับ ของการสร้างธุรกิจบนเพจกันนะคะ แต่ดาก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูตรงนี้เพื่อ เราจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพนะคะ เราต้องรู้จักวิเคราะห์ฐานลูกค้าของตัวเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ช่วยแชร์กันออกไปให้พี่น้องชาวออนไลน์ของเราได้รับรู้กันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ